นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะภันเต
ปาณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะท ทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌปมาทัฏฐานา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาอทุกขมสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาวิปากาธรรมาวิปากธรรมธรรมาเนววิปากนวิปากธรรมธรรมาอุปา
ทินนุปาทานิยาธัมมา อนุปาทินนุปาทานิยาธัมมา อนุปาทินนานุปาทานิยาธัมมา สังกิเลสสังกิเลสิกาธัมมา อสังกิเลสสังกิเลสิกาธัมมา อสังกิเลส สังกิเลสิกาธัมมาสวิตักกสวิจาราธัมมา อวิตักกวิจารมัตตาธัมมา อวิตักกาวิจาราธัมมาปีติสหคตาธัมมาสุขสหคตาธัมมาอุเบกขาสหคตาธัมมาทัสสเนนะปหาตัพพาธัมมาภาวนายปหาตัพพาธัมมาเนวทัสสเนนะนภาวนายปหาตัพพาธัมมาทัสสเนนะปหาตัพพเหตุกาธัมมาภาวนายปหาตัพพเหตุกาธัมมาเนวทัสสเนนะนภาวนายปหาตัพพเหตุกาธัมมาอาจยคามิโนธัมมาอปัจจยคามิโนธัมมาเนวาจยคามิโนนาปัจจยคามิโนธัมมาเสขาธัมมาอเสขาธัมมาเนวเส ขานาเส ขาธัมมาปริตตาธัมมามหคตาธัมมา อัปปมาณาธัมมาปริตตาลัมมนาธัมมามหคตาลัมมนาธัมมา อัปปมาณาลัมมนาธัมมาหินาธัมมามัชฌิมาธัมมาปณิตาธัมมามิจฉตนิยตาธัมมาสัมมั
ตนิยตาธัมมา อนิยตาธัมมา มัคคาลัมมนาธัมมา มัคคเหตุกาธัมมา มัคคาธิปติโนธัมมา อุปันนาธัมมา อนุปันนาธัมมา อุปาทิโนธัมมา อตีตาธัมมา อนาคตาธัมมา ปัจจุบันนาธัมมา อตีตาลัมมนาธัมมา อนาคตาลัมมนาธัมมา ปัจจุบันนาลัมมนาธัมมา อัจฉตาธัมมา พหิทธาธัมมา อัจฉตพหิทธาธัมมา อัจฉตาลัมมนาธัมมา พหิทธาลัมมนาธัมมา อัจฉตพหิทธาลัมมนาธัมมา สนิทัสสนสัพปติฆาธัมมา อนิทัสสนสัพปติฆาธัมมา อนิทัสสนาปฏิฆาธัมมา เหตุปัจจโย อาลัมมณปัจจโย อธิปติปัจจโย อนันตรปัจจโย สมนันตรปัจจโย สหชาตปัจจโย อัญญมัญญปัจจโย เนสยปัจจโย อุปนิสยปัจจโย ปุเรชาตปัจจโย ปัจฉาชาตปัจจโย อาเสวนปัจจโย กัมมปัจจโย วิปากปัจจโย อาหารปัจจโย อินทริยปัจจโย ชานะปัจจโย มัคคปัจจโย สัมปยุตตปัจจโย วิปปยุตตปัจจโย อัตถิปัจจโย นัตถิปัจจโย วิคตปัจจโย อวิคตปัจจโย นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อธิปติปัจจโย ติ สัทธา ยตนัง เต เต ธัมมา เต สังเต สังธัมมา นัง มโน ธา ตุยา ตัง สัมปยุตตกา จา ธัม มา ม โน ธา ตุยา ตัง สัมปยุตตกา นัน จา ธัมมา นัง อนันตรปัจจเย นะปัจจโย ม โน ธา ตุ ยา ตัง สัมปยุตตกา นัน จา ธัมมา นัง อ นันตลปัจจเย นะปัจจโย มโน ธาตุยา ตัง สัมปยุตตกา จา ธัม มา มโน ธา ตุยา ตัง สัมปยุตตกา นัน จา ธัมมา นัง อ นันตลปัจจเย นะปัจจโย ชิวหาวิญญาณธา ตุยา ตัง สัมปยุตตกา นัน จา ธัมมา นัง อ นันตลปัจจเย นะปัจจโย ม โน ธา ตุยา ตัง สัมปยุตตกา จา ธัม มา ม โน วิญญาณ ธา ตุยา ตัง สัมปยุตตกา จา ธัมมา ม โน วิญญาณธา ตุยา ตัง สัมปยุตตกา นัน จา ธัมมา นัง อ นันตลปัจจเย นะปัจจโย ม โนธาตุยา ตัง สัมปยุตตกา จา ธัมมา มโน วิญญาณธา ตุยา ตัง สัมปยุตตกา นัญจา ธัมมา นัง อนันตรปัจจเย นะปัจจโย ปุริมา ปุริมา อกุศล ธัมมา ปัจฉิมา นัง ปัจฉิมา นัง อกุศลา นัง ธัมมา นัง อนันตรปัจจเย นะปัจจโย ปุริมา ปุริมา กุศล ธัมมา ปัจฉิมา นัง ปัจฉิมา นัง อัพยากตา นัง ธัมมา นัง อนันตรปัจจเย นะปัจจโย ปุริมา ปุริมา อกุศล ธัมมา ปัจฉิมา นัง ปัจฉิมา นัง อกุศลา นัง ธัมมา นัง อนันตรปัจจเย นะปัจจโย ปุริมา ปุริมา อกุศล ธัมมา นัง ปัจฉิมา นัง ปัจฉิมานัง อัพยากตา นัง ธัมมา นัง อ นันตรปัจจเย นะปัจจโย ปุริมา ปุริมา อัพยากตา นัง ธัมมา นัง ปัจฉิมา นัง ปัจฉิมา นัง อัพยากตา นัง ธัมมา นัง อ นันตรปัจจเย นะปัจจโย ปุริมา ปุริมา อัพยากตา ธัมมา ปัจฉิมา นัง ปัจฉิมา นัง อกุศลา นัง ธัมมา นัง อ นันตรปัจจเย นะปัจจโย ปุริมา ปุริมา อัพยากตา ธัมมา ปัจฉิมา นัง ปัจฉิมา นัง อกุศลา นัง ธัมมา นัง อ นันตรปัจจเย นะปัจจโย เยสังธัมมา นัง อ นันตรปัจจเย นะปัจจโย อุปัชชันติจิตตเจตสิกา ธัมมา เต เต ธัมมา เตสัง เตสัง ธัมมา นัง อ นันตรปัจจเย นะปัจจโย